e x t r a w a t าว o ต e ม e สกคลน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำและสุขภัณฑ์ห้องน้ำและสุขภัณฑ์บ้านผมสะอาดหอมตลอดเวลาเลยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เองจะช่วยขจัดคราบเปื้อนหินปูนและคราบเหลืองที่มองไม่เห็นบนกระเบื้องอ่างอาบน้ำโถส้วมที่อาบน้ำประตูและอ่างล้างมือมีคุณสมบัติที่ช่วยขจัดเชื้อโรคและแบคทีเรียครับ ผสมด้วยหัวน้ำหอมให้กลิ่นหอมสดชื่นสำหรับห้องน้ำของคุณนอกจากทำความสะอาดห้องน้ำแล้วช่วงโควิดแบบนี้ผมรู้ว่าพี่ๆน้องๆทุกคนห่วงเรื่องเชื้อโรคใช่ไหมครับผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าสามารถนำน้ำยาไปผสมกับน้ำแล้วใช้ฉีดพ่นกุญแจบ้านประตูลูกปิดเต้าอ,อี้ราวบันไดเป็นต้นครับแล้วเช็ดออกเพื่อฆ่าเชื้อได้นะครับนี่เลยแคล็ดลับง่ายๆนะครับเห็นไหมครับว่าซื้อแค่หนึ่งขวด แต่ใช้งานได้หลากหลายมากมายจริงๆเลยครับปริมาณสุทธิต่อหนึขวดนะครับมี1,000มิลล,ลิลิตรครับเลือกน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ extra wash ครับรับรองว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณชายเรื่องงานบ้านจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับเราอย่างแน่นอนขั้นตอนการสาธิตขจัดคราบเลื่อนคราบเหลืองนะครับ ห้องน้ำสะอาดหอมสดชื่นไรแบคทีเรียและเชื้อโรคนะครับว่าเราจะอาบน้ำก่างมีความสุขภายใต้ห้องน้ำที่สะอาดสดชื่นและไระ้เชื้อโรคผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับนอกจากห้องน้ำห้องซ้วมแล้วนะครับอ่างอาบน้ำบัสแท็ก็สามารถที่ทำการอาดสาได้นะครับสะอาด สดชื่นนะครับหอมกลุ่นแล้วก็ไร้ซึ่งเชื้อโรคและแบคทีเรียด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับสนุกกับการทำความสะอาดนะครับสะอาดล้ำลึกหอมสดชื่นไร้เชื้อโรคและแบคทีเรีย เพื่อทุกคนในครอบครัวอันเป็นที่รักของเราทุกคนนะครับสุขอนามายัยเป็นเรื่องสำคัญมากครับผลิตภัณฑ์ extraord Moses cleaner ผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกๆครอบครัวมีห้องน้ำครับจำเป็นมากที่จะต้องทำให้ครอบครัวของคุณนั้นมีห้องซ้วมห้องน้ำที่ปราศจากเชื้อโรคแบคทีเรีย หอมสดชื่นผมบอกได้เลยครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้านของผมใช้มาตั้งแต่ออกจำหน่ายเลยครับถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ Extra Watt Moset Cleaner b y s u r i a n ห้องน้ำหอมสะอาดสดชื่นไร้แบคท,ทีเรียเลือเชื้อโรค b y s u r i a n